สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำนะครับ กับช่องของตลาดนัดวินเทจนะครับที่จะมารีวิวเครื่องเสียงวันวานนะครับยุคเก่านะครับที่ใช้งานได้ แล้วก็ สินค้าโบราณอื่นๆนะครับ ที่ น่าสนใจนะครับคุณภาพดีนะครับดีกว่า รุ่นใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเป็น tuner นะครับ tuner ของ Pioneer นะครับ รุ่นก็คือ F-8800X นะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องมาจากญี่ปุ่นนะครับความถี่ก็คือ 90 นะครับ แต่ตอนนี้ได้ทำการจูนนะครับให้รับของเมืองไทยได้แล้วรับขึ้น 87.5 ถึง 108 นะครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคุณภาพการรับฟังก็เดี๋ยวจะมีการ ลองให้ดูนะครับ ไฟสเตอริโอใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างพิเศษนะครับที่ญี่ปุ่นเขารีวิวไว้ก็คือ มันจะใช้ตัวหมุนคลื่นนะครับ เป็นรุ่นที่รับคลื่นได้ไวมากครับและรับดีมาก มันจะ คุณภาพ สูงมากนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของ ตัวหมุนคลื่นแบบนี้นะครับก็คือตัว variable นะครับ เดี๋ยวยังไงมาลองฟังดูนะครับ AM ไม่ดังนะครับใช้ได้แต่ FM นะครับ
ครับคุณหมอครับสวัสดี
กราบขอบพระคุณ
ครับผมด้วยความยินดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะครับ
ครับท่านรองเลขานะครับก็มาพูดถึงนะประเด็นแรกเลยน่าสนใจคือ1330 ยอมรับว่าโทรติดยากจริงๆตอนนี้เพิ่มคู่สายมาเป็นพันคู่สายแล้วนะ
ครับ ครับ
ก็ยังพูด
เพลงอะไรคะ
ยมบาลรอเดี๋ยวค่ะ
ยมบาลรอเดี๋ยวไม่ใช่ยมบาลเจ้าขาใช่ไหม
ของเสรีรุ่งสว่างอะค่ะ
ได้เลยค่ะ
พอดีโยมย่ากลัวว่าถ้าไม่กินแปะก๊วยเดี๋ยวโยมบาลจะมาหา แปะก๊วยระวัง
เป็นโจ๊กหรือเปล่าเนี่ยค่ะค่ะเดี๋ยวนั้นรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราฟังชั่วโมงหน้านะว่าชั่วโมงนี้
นะคะแต่ว่าถ้าใครที่กินแปะก๊วยระวังนะคะเพราะว่าต้อนนี้โควิดกำลังระบาดเลย
โอ
เวทนาขึ้นมามีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ที่เรียกว่า พุทธเจ้าให้กำหนดรู้ ในสติปัฏฐานสี่ได้กำหนดรู้ในทุกขสัจ
ไฟพวงลงเก้า
กรุงเทพใหญ่ๆเนี่ยที่ท่านสามารถไปได้ในศูนย์กลางเนี่ยก็มี ร้านทรัพย์มงคลวงเวียน
หากลือกันว่าผู้เขียนคือรุ่นพี่คณะอักษรศาสตร์ของวลัยลัคนานั่นเอง ปาริชาติลวงเป็นนวนิยายยอดนิยมในทันทีที่ลงพิมพ์ ผู้อ่านคอยด้วยใจจดใจจ่อว่าเรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นเช่นไร
มีพายุฝนฟ้าคะนองคลื่นแรงกว่านี้อีกนะครับ3 เมตรอย่างต่ำเลยนะครับ อย่างเหตุการณ์ของเรือฟีนิกซ์ที่ตอนปี 60 นะครับตอนนั้นนะเจอพายุฝนฟ้าคะนองเข้า
เลยใครที่ต้องทานคอลลาเจนกันอยู่แล้วนะคะอาบาโลมาพร้อมกับโปรสุดพิเศษจริงๆค่ะ ซื้ออาบาโลคอลลาเจนเปปไทด์สารสกัด
นำทางปัญญา
ล็อกเมื่อไรเราอยากชวนคุณไปนั่งโกโก้ริมทะเลกับกิจกรรม It's Holiday Hits 955 แจกบัตรที่พักจาก8โรงแรมหรู โรงแรมชาซารีสอร์ทแอนด์เรสซิเดนซ์เกาะสมุย โรงแรมภูเก็ตแมริออทรีสอร์ทแอนด์สปาเมอร์ลินบีชโรงแรมเลอเมริเดียนเขาหลักรีสอร์ทแอนด์สปาโรงแรมภูเก็ต
ด้วยความที่เราไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะครับแต่ว่าก็ อาจจะมีหลายๆคนในนี้หรืออาจที่แบบรู้สึกว่า มีความสิ้นหวังในระดับหนึ่ง
ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ คุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์นะครับบรรณาธิการบริหารของสำนักข่าวหุ้นอินไซต์ นะแล้วก็บุกโต๊ะข่าวบก.ของหุ้นอินไซต์เองด้วยนะครับก็สามารถที่จะไปติดตามรับฟังช่องทางหรือติดตามต่อได้นะครับว่าจะเป็นทางฝั่งของเฟซ
พิถีพิถันทุกขั้นตอน โฮมี่ หอมกรอบทุกชิ้น
ติดตามรายงานข่าวจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 16 นาฬิกากับดิฉันปวริศาวรสิริประภาค่ะกองทัพบกยังจัดเครื่องบินลำเลียงแบบ 4295 เคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีเขียวกลับไปรักษาอาการต่อยังภูมิลำเนาต่อเนื่อง
الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتي.
เชื้อนะคะจะมีการจ่ายยาฟาวิพิราเวียให้ผู้ติดเชื้อทันทีค่ะทั้งนี้การลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกเขตวังทองหลางจะดำเนินการเป็นเวลา7วัน7สถานที่วันละ 1,000
ขนาดรับประทานครั้งละ2แคปซูลวันละ3ครั้ง อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราอยากให้คุณลอง ให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีดีออย
พอยามพี่เพลอ
ให้มากกว่าวิตามินซี อร่อยดีไม่ได้
สิงหาพากันเฮ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม
นำไปกำจัดอย่างถูกต้องต่อไป นายอรรถพลกล่าวต่อว่า กรมควบคุมมลพิษได้ออกคำแนะนำสำหรับการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเน้นย้ำให้ปฏิบัติอย่าง
369 เงื่อนไข เป็นไปตามที่บริษัทกำหนด ดูแลสุขภาพกันแล้ว อย่าลืมดูแลรถด้วยนะจ๊ะ คุ้มครบไวอุ่นใจที่ท็อปฮิต
คือบุญของท่านทั้งหลายเนี่ยมาทำนี่ เอานี่ยื่นอย่างที่ปั๊บ ที่เป็น
กองทัพบกเสริมการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด-19 สนับสนุนกระทรวงสาธารณสุข
หาคม พุทธศักราช 2564 ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปก
หลักฐานไม่มีความ
กลับไปรักษาอาการต่อยังภูมิลำเนาเดิมจำนวน2
ดีต่อเหงือกและฟันจริงๆ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด ช่วยดูแลสุขภาพทั้งช่องปาก ดีต่อเหงือกและฟัน ลดคราบหินปูน ชากาแฟบุหรี่ ลดกลิ่นปาก
ยาสีฟัน
และสมุนไพรใบครูนะคะ ท่านใดสนใจที่จะดื่มก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่หมายเลขนี้นะ
เดือนนี้ ขณะที่ผู้ตรวจเชื้อด้วยชุดตรวจ ATK หากพบเชื้อ สามารถเข้าระบบการรักษาและขอรับยาได้ทันที นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยว่ากรมควบคุมโรคเตรียมเร่งกระจายวัคซีนไปยังจังหวัดต่างๆ
ไม่ว่าจะยังไง
จริงๆนะคะในหลายๆพื้นที่นะคะจากที่ผ่อนคลายกันไปก็เริ่มกลับมา
ค่ะ
เรียกว่าเป็นข้อกำหนดเนาะว่าแบบใส่หน้ากาก
A plane carrying an opposition journalist and his girlfriend was forced to land in Belarus. Also
อะมิโนโปรตีนพืชฟาสโกรยาสีฟันสมุนไพรแอตตราแซนเปิดบริการตั้งแต่เวลา 8
ที่กลัวพ่อตาจะคว้ามือออกมาวาง โอ้แม่คุณคนดีเมตตาสักที
ครับก็ได้รับชมรับฟังไปแล้วนะครับสำหรับ ภาครับที่ยอดเยี่ยมของ tuner Pioneer นะครับ F-8800X นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ